สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Mister Focus Podcast นะครับ Podcast ที่เราจะมาพูดเรื่องของเทคโนโลยีใกล้ตัวเรานะครับผมซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองของ Mister Focus Podcast แล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีกันอีกรอบละกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่หายกันไปนานเนาะตั้งแต่ Podcast อี พี แรกที่เราพูดถึงเรื่องของการสอบตัว Microsoft Azure นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ผมมาทำ Mister Focus Podcast ตัว อี พี สอง นะครับสำหรับ อี พี ในวันนี้เนี่ยเราจะมาหยิบยกเอาประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมจาก JetBrain The State of Developer Ecosystem นะครับผมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมที่ทาง JetBrain เนี่ยเขาได้ไปสำรวจนะครับผมจากทางนักพัฒนา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คนนะครับใน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศทั่วโลกนะครับว่านักพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยมีการใช้ Ecosystem ไหนบ้าง หรือว่าใช้เทคโนโลยีอะไรในการทำงานบ้างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ทาง Mister Focus เนี่ยก็ได้หยิบยกเอาประเด็นแล้วก็เอาหัวข้อสำคัญจากตัวรายงานตัวนี้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ สำหรับหัวข้อที่วันที่วันนี้เราจะมาพูดกันก็คือภาษาไหนเด็ดเทคโนโลยีไหนโดนที่นักพัฒนาเลือกใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมบทสรุปจาก JetBrain The State of Developer Ecosystem สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองอ่า ก็อย่างที่ได้เกริ่นๆไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูถึงตัวผลสำรวจที่ทาง JetBrain เนี่ยได้ไปสำรวจมานะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับผมว่าตัว สรุปที่ทาง Mister Focus เนี่ยหรือว่าที่ผมเอามาพูดณตอนนี้เนี่ยนะครับหรือใน Podcast เนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวรายงานหรือว่าการสรุปแบบเต็มๆนะครับก็อาจจะเอาเฉพาะแค่ประเด็นสำคัญสำคัญมาเล่าให้ฟังเท่านั้นแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะอ่านในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ตัวรายงานแบบเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวทาง Mister Focus เนี่ยจะทิ้งลิงก์ของตัวรายงานของทาง JetBrain เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับทาง คุณผู้ฟังก็สามารถกดเข้าไปอ่านกันได้นะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมทาง JetBrain เขาได้สรุปนะครับผมสั้นๆได้ใจความนะครับผมเป็น Key Takeaway มาให้ครับหรือก็คือสรุปประเด็นสำคัญนั่นเอง สำหรับการสรุปประเด็นสำคัญอันแรกเลยเนี่ยนะครับผมทาง JetBrain เขาบอกว่าภาษา JavaScript เนี่ยนะครับยังเป็นภาษาเขียนโปรแกรมยอดนิยมที่นักพัฒนาเนี่ยยังเลือกใช้และถูกใช้งานมากที่สุดนะครับผมในบรรดาของภาษาเขียนโปรแกรมทั้งหมดนะครับภาษา Python เป็นภาษาที่นักพัฒนาเลือกใช้งานมากกว่าภาษา Java นะครับผมในแง่ของการใช้งานโดยรวมแต่ภาษา Java เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมมากกว่านะครับผมในแง่ของการใช้งานเป็นภาษาหลักนั่นเองครับ สำหรับ top ห้า ภาษาเขียนโปรแกรมนะครับที่นักพัฒนามีแผนจะเปลี่ยนไปใช้และเลือกใช้สำหรับโปรเจกต์ในอนาคตนะครับ ตกเป็นของภาษา Go Kotlin TypeScript Python และภาษา Rust ครับ สำหรับ top ห้า ภาษาเขียนโปรแกรมที่นักพัฒนาเลือกที่จะเรียนรู้ที่จะใช้งานนะครับผมหรือว่าเริ่มศึกษาที่จะใช้อะนะครับ ในปีนี้ก็คือตกเป็นของภาษา JavaScript Python TypeScript Java และก็ภาษา Go ครับ แล้วก็สำหรับภาษาที่ได้รับความนิยมเริ่มลดลงอะนะครับในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาก็ได้แก่ภาษา Ruby Objective-C แล้วก็ภาษา Scala ครับ ในส่วนของภาษาที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับผมได้แก่ภาษา Python TypeScript Kotlin SQL หรือว่า SQL นะครับแล้วก็ภาษา Go ครับ แล้วก็จากผลสำรวจนักพัฒนาร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังเลือกพัฒนาในส่วนของแพลตฟอร์มเว็บนะครับผมในส่วนของ Backend หรือว่าระบบหลังบ้านนั่นเองนะครับ สำหรับภาษาที่นักพัฒนาเลือกใช้นะครับผมในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยอันดับหนึ่งเลยจะตกเป็นของภาษา JavaScript นะครับผมก็เหมือนที่ได้มีการพูดถึงไปเมื่อกี้นะครับผมต่อมาก็จะตามมาด้วยภาษา HTML CSS อ่า SQL Python Java Shell PHP JavaScript เอ่อ TypeScript นะครับขออภัย C plus plus C Sharp C แล้วก็ภาษา Go ครับ จริงๆแล้วเนี่ยทาง JetBrain เขาให้เหตุผลนะครับผมว่าที่อ่าจริงๆอ่ะตัว HTML กับตัว CSS เนี่ยนักพัฒนาบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะภาษาพวกนี้มันนับเป็นภาษาเขียนโปรแกรมได้ด้วยหรออ่าใช่ไหมครับแน่นอนว่าหลายคนคงมีคำถามตัวนี้ทาง JetBrain เนี่ยเขาก็ให้เหตุผลมานะครับว่าจริงๆอ่ะถึงตัวภาษา HTML ภาษา CSS เนี่ยจะไม่ได้มี logic ในตัวจะไม่ได้ใช้เขียนโปรแกรมนะครับผมแต่ในการเขียนเว็บในการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยสองภาษานี้เนี่ยยังเป็นภาษาที่ยังต้องใช้อยู่นะครับผมดังนั้นทาง JetBrain ก็เลยนับภาษาสองภาษานี้นะครับผมว่าเป็นอ่าเป็นภาษาเขียนโปรแกรมที่นักพัฒนามีการเลือกใช้ด้วยอ่านั่นเองครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูกันที่ภาษาที่นักพัฒนามี plan จะเปลี่ยนไปใช้หรือ migrate โปรเจกต์เดิมที่ใช้ภาษาหนึ่งอยู่แล้วไปเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับผมก็ภาษาที่นักพัฒนาเนี่ยเล็งๆเอาไว้เลยนะครับผมมากที่สุดภาษาหนึ่งก็คือจะเป็นภาษา Go นะครับถัดมาก็จะเป็น TypeScript Python Java JavaScript C plus plus อ่า C Sharp นะครับผมแล้วก็ SQL HTML CSS Shell PHP แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นภาษา C นะครับอ่าจริงๆจะต้องบอกอย่างนี้ว่าภาษาในส่วนของภาษาเขียนโปรแกรมที่ทาง JetBrain ได้ไปสำรวจมาเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ว่าใน Podcast นี้เนี่ยต้องเรียนว่าเราจะพูดถึงแค่ในส่วนของ สิบสอง ภาษาเท่านั้นนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะโอ้ภาษามันมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับถ้าใครที่ต้องการที่จะอ่านตัวรายงานตัวตัว report เต็มๆเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับแต่ว่าใน Podcast นี้ขออนุญาตหยิบยกเข้ามาเพียงแค่ สิบสอง ภาษาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับผมเรามาดูภาษาที่นักพัฒนาเนี่ยเลือกเป็น primary programming language นะครับหรือว่าภาษาเขียนโปรแกรมหลักนั่นเอง อันดับหนึ่งครับก็หนีไม่พ้นภาษา JavaScript อีกแล้วนะครับผมตามมาด้วยภาษา Java Python HTML CSS PHP SQL TypeScript C Sharp C plus plus Go แล้วก็ Kotlin ครับ สำหรับระบบปฏิบัติการที่นักพัฒนาเลือกใช้นะครับ อันดับหนึ่งยังตกเป็นของระบบปฏิบัติการ Windows ครับ ตามมาด้วย Linux macOS และระบบปฏิบัติการอื่นๆอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย Windows ก็กินส่วนแบ่งไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Linux สี่สิบเจ็ด แล้วก็ macOS ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่านอกจากนี้ทาง JetBrain เขายังระบุไว้ในผลสำรวจอีกนะครับว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่ทำแบบสำรวจนี้นะครับจำนวนส่วนแบ่งของระบบปฏิบัติการที่นักพัฒนาเลือกใช้งานเนี่ยแทบจะเหมือนเดิมและไม่ต่างไปจาก ห้า ปีที่ผ่านมามากสักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่า ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการไหนแล้วก็ อาจจะเลือกใช้ระบบปฏิบัติการนั้นมากกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของนักพัฒนานะครับ แต่ว่าทาง JetBrain เขาระบุมาอย่างนี้ <laughs> นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูกันที่แพลตฟอร์มยอดนิยมสำหรับนักพัฒนานะครับสำหรับแพลตฟอร์มที่นักพัฒนาส่วนมากยังคงเลือกใช้แล้วก็เลือกที่จะทำงาน แพลตฟอร์มนั้นเป็นอันดับแรกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นแพลตฟอร์มอย่างเว็บนะครับ แต่ว่าในส่วนของเว็บเนี่ยทาง JetBrain เขาแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ในส่วนของเว็บทาง Back End หรือว่าหลังบ้านเนี่ยนักพัฒนาจะนิยมพัฒนามากกว่านะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยเว็บในส่วนของ Front End นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Desktop Mobile Server Infrastructure Cloud ไอ โอ ที อ่า WebAssembly แล้วก็ตัว Console นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ทาง JetBrain เขายังระบุไว้อีกนะครับ ว่ามีนักพัฒนาอยู่ด้วยกันอีก สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ ที่ระบุว่าไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่ได้พัฒนาในส่วนของแพลตฟอร์มไหน อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ ประเภทของซอฟต์แวร์นะครับที่นักพัฒนาเนี่ย ที่เป็นประเภทงานที่นักพัฒนาทำงานนะครับ ตัวนี้ก็อันดับหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ ตัวนี้เราก็จะพูดรวมในในส่วนของตัว front end แล้วก็ back end นะครับ ตามมาด้วยในส่วนของ utility database system software library frameworks ไอ ที infrastructure นะครับ finance business intelligence data science machine learning programming tools entertainment และเกมครับอ๋อจริงๆ จะต้องบอกงี้นะครับผมว่าที่อ่านรวมๆอย่างเงี้ยคือเป็นอันดับนะครับผมอย่าง แต่แต่ต้องขออภัยนิดนึงเดี๋ยวเผื่อบางคนอาจจะงงนะครับ อย่างที่ผมพูดว่าเว็บไซต์เมื่อกี้ก็คือเว็บเนี่ยได้รับความนิยมอันดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของ utility ก็คืออันดับสอง อันดับสามก็คือ database คือคือผมจะพูดอ่าเรียงๆอย่างนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามันมีประเภทที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็เลยละคำว่าอันดับที่จุดๆๆออกไปนะครับ แต่ว่า อ่าให้ให้ทราบแล้วกันนะครับว่าที่ผมพูดเรียงไปอ่ะนั่นคือพูดเรียงตามอันดับที่เป็นอันดับ ในรายงานนะครับ อาจจะต้องขออภัยด้วยที่เพิ่งมาบอก นะครับ อ่าแล้วก็หน้าที่แล้วก็การมีส่วนร่วมของนักพัฒนาในการทำงานนะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงนักพัฒนาเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดถึงในเรื่องของการเขียนโค้ดหรือว่า อ่าการที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมหรือว่า programming อย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วหน้าที่และความรับผิดชอบของนักพัฒนาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่การเขียนโค้ดนะครับ ถ้าเราลองดูจากในแบบสำรวจเนี่ยจะเห็นได้ว่า นักพัฒนาส่วนมากแน่นอนว่ายังทำงานเกี่ยวกับโค้ดแล้วก็ coding แล้วก็ programming นะครับ แต่ก็ยังมีนักพัฒนาอีกหลายคนที่ทำหน้าที่ในส่วนของ อ่าตัวนี้เป็นอันดับเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Code Reviewing Testing Development System Design Infrastructure Development DevOps System Administration Data Analysis ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design Research Academic Research และ Technical Writing นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวประเภทของนักพัฒอ่าจริงๆไม่ได้เรียกว่าประเภทสิเขาจะเรียกว่าเป็นในส่วนของหน้าที่แล้วก็การมีส่วนร่วมของนักพัฒนานะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงภาษาและเทคโนโลยีกันไปแล้วนะครับ แต่ อีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเลยว่าจะทำงานอะไรแล้วงานนั้นมีค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับงานที่เราทำหรือเปล่านะครับ ก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของเงินเดือนหรือว่า ค่าตอบแทนนะครับ ก็จริงๆตัวนี้ทาง JetBrain เขาระบุว่า เป็นเงินเดือนเป็นเงินเดือนที่หักภาษีออกไปแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเงินเดือนเฉลี่ยรายปีนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นการเฉลี่ยนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเงินเดือนประมาณนี้เป๊ะๆนอกจากว่าทาง JetBrain เขาก็ไปเฉลี่ยออกมาให้เราอีกทีนะครับ ประเทศอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่นักพัฒนามีรายได้สูงที่สุดเนี่ยก็คือ United States หรือว่าสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผม โดยประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เฉลี่ยแล้วในหนึ่งปีเนี่ยนักพัฒนาจะได้เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ขออภัยนะครับ หนึ่งแสน สองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยสูงถึงประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นประเทศอันดับหนึ่งในรายงาน แล้วก็เป็นประเทศที่ ค่าตอบแทนเงินเดือนของนักพัฒนาเนี่ยสูงที่สุดเลยด้วยนะครับ ต่อมาก็จะตามมาด้วยแคนาดาแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับผมที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ยู เอส ดี หรือตกเป็นเงินไทยนะครับ หนึ่งล้านเจ็ แสนห้าหมื่น บาทต่อปีนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นประเทศเยอรมนีแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อปีนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยประเทศในแถบยุโรป ฝรั่งเศส เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ เกาหลีใต้และยูเครนนะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่า เก้าแสน บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงินเดือนนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นเงินเดือนที่แบ่งตามประเภทของนักพัฒนาหรือว่าแบ่งตามสายงานของนักพัฒนานะครับ ก็สายงานที่มีเงินเดือนสูงที่สุดเลยนะครับ ผมก็จะได้แก่สายงานประเภทที่เป็น Architect ซี ไอ โอ ซี อี โอ แล้วก็ ซี ที โอ นะครับตัว สี่ อาชีพ สี่ สายงานนี้นะครับ ผมจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ผมหรือว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาก็จะได้แก่ DevOps Engineer Infrastructure Developer Data Analyst Data Engineer Data Scientist Team Lead และ Product Manager นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อปีนั่นเองนะครับผม และสุดท้ายนะครับผมก็คือ Developer Programmer Software Engineer ดี บี เอ หรือว่า Database Administrator นะครับ Tester คิว เอ Engineer Technical Support Technical Writer นะครับ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าที่ เก้าแสน บาทต่อปีนั่นเองนะครับผม ก็ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับผมและนี่ก็คือเป็นอ่า Podcast นะครับผมสรุปภาษาไหนเด็ดเทคโนโลยีไหนโดนที่นักพัฒนาเลือกใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมโดยทาง มิสเตอร์โฟกัส เนี่ยนะครับผมสรุปออกมาจาก JetBrain The State of Developer Ecosystem นะครับผมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ซึ่งก็ต้องบอกอีกรอบนะครับผมว่าตัวประเด็นที่ที่ทาง มิสเตอร์โฟกัส หยิบมาเนี่ยจริงๆมันแค่ส่วนหนึ่งของตัวแบบสำรวจเท่านั้นนะครับตัวแบบสำรวจเต็มๆเนี่ยก็จะมีอธิบายแล้วก็รายงานเพิ่มเติมมากกว่านี้ยังไงก็เดี๋ยว มิสเตอร์โฟกัส เนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในส่วนของใต้ description ละกัน ถ้าถ้าดูใน YouTube นะครับ แต่ว่าถ้าดูในตัว Spotify หรือว่าช่องทาง Podcast อื่นๆของ มิสเตอร์โฟกัส เนี่ยทาง มิสเตอร์โฟกัส แนะนำว่าถ้าใครที่ต้องการอ่านรายละเอียดตัวแบบสำรวจนี้เต็มๆนะครับ ให้เข้าไปที่หน้าเว็บของตัว JetBrain ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทาง JetBrain เนี่ยจะมีแบนเนอร์ของตัว The State of Developer Ecosystem ให้คลิกเข้าไปนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูตัวแบบสำรวจเต็มๆได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมทาง มิสเตอร์โฟกัส หวังว่า Podcast นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักพัฒนานะครับผมแล้วก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังหางานหรือสนใจงานด้าน ไอ ที อยู่ทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับ Podcast ในวันนี้นะครับผมทาง มิสเตอร์โฟกัส ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้ว อ่าอ้อเดี๋ยวต้องฝาก <laughs> อย่างนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดติดตาม Mister Focus ไปด้วย ถ้าถ้าฟังในช่องทางไหนก็สามารถติดตามบนช่องทางนั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Spotify ก็ก็ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับ Podcast ในวันนี้ทาง Mister Focus ต้องขอลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน Podcast อี พี สาม หรือว่า อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย